ครับ ให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ
แต่นี้ก็เราก็ใส่เหมือนเรา
เมื่อคืนฝนไม่ตก
เหมือนเปียกเลยกะน้ำกะข้าว
ดูบรรยากาศนะครับ
ค่ะ
อันนี้ลานกลางเต็นท์นะครับ สำหรับผู้จอง ผ่านระบบออนไลน์ นะครับ ห้ามทำอาหารในพื้นที่ ตั้งแคมป์นะครับ อันนี้อยู่บน ยอดดอยเลยนะครับของ อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ
ถุงงอก
อันนี้ก็เป็น ที่จอดรถนะครับ จอดรถได้ประมาณสัก
ก่อนเขาจะมีข้าว
50 คัน นะครับ อันนี้คือ สูงกว่าระดับน้ำทะเล 800 เมตร 700 เมตร ก็เป็นลานสนนะครับ
ข้าวใหม่ก็ยากเหมือนกัน
เมื่อคืนมี
ไม่
นักท่องเที่ยวมาค้าง รวมทั้งตัวกับผมด้วย ก็ประมาณ
ข้าวใหม่
7 คนนะครับ
เราก็ต้องหุงให้
อันนี้เต็นท์ที่กางเมื่อคืนแบบทุลักทุเลมาก กาง สองทุ่ม41 ก็ยังไม่เสร็จเลย กางตั้งแต่ประมาณ ทุ่มหนึ่ง นะครับ
ข้างนอกนี่นะ มีคนโตนะ
ก็
ถึงผ้าห่ม
เราก็ลีลาธรรมนะครับ ลีลาก็คือการเคลื่อน การสัญจร ไม่ว่าจะโดย ยานพาหนะเดิน วิ่ง ว่ายน้ำ ขึ้นเรือ ขึ้นเครื่องบินนะครับ นี่คือลีลา ธรรมะ ก็คือธรรมะ ที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์นะครับ วันนี้ก็จะมาลีลาธรรม ที่อุทยานแห่งชาติ ภูเรือนะครับ สวัสดีครับวันนี้เช้าวันที่ 24 กรกฎาคม 2566 วันนี้ก็มาลีลาธรรม ที่อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ ก่อนอื่นก็ขอ ดื่มน้ำก่อนนะครับ ก็ไม่ได้ทาน อาหารเย็น ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เช้านี้ก็ไม่ได้ทานเพราะไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
เพราะมันก็อยู่ตรงนี้
มาแบบทุละ ทุเลนะครับ
หน้าเครื่องมันไม่เคยก็เลย
ก็
ไม่ทานไปที่นี่
เราอยู่ใน ภพโลกชาติมนุษย์ปัจจุบัน
พวกเพื่อนกระป๋องไปด้วยแหละเพราะหนูก็
เจตนาและกรรม
มันเป็นเพื่อนกระป๋องละ
หรือผัสสะ
กระป๋องหนูก็กินได้
เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเรานะครับ
ใช่
เจตนาก็คืออยากมากางเต็นท์
แต่ไม่
เจตนา
ไปกินมัน
หรือกรรม
เรียกกินได้ทุกอย่าง
อยากมากางเต็นท์หรือผัสสะอยากมากางเต็นท์
ไป
ที่อุทยานแห่งชาติที่ใดที่หนึ่ง ก็เข้ากฎสมุทัย
ไม่เคยนะ
กฎการเวียนว่ายตายเกิด ท่อนกลางนะครับ ผัสสะเป็นปัจจัย
ว่า ที่
ทำให้เกิด เวทนานะครับ ก็ผัสสะทางตา เป็นประธานนะครับ ผัสสะทางหู ผัสสะทางกาย ผัสสะ ทาง ลิ้น ผัสสะทางจมูกนะครับ
หนูก็ไม่ได้เก็บ
และรวมมาเป็น มโนผัสสะ ทำให้เกิดเวทนา
เจ๊คนหาไม่เจอมันต้องอยู่เฉยๆ
เวทนาในที่นี้
หนูว่าถึงจะคิดลืมแต่ก็มันไม่ใช่
ก็คือ
ตั้งหรอก บางครั้งมันก็ลืมได้ถ้าเวลารีบๆรีบแต่มันจะลุกลี้ลุกลนไปหมดละ
สุขนะครับ สุข ความสุขนะครับ เวทนาเป็นปัจจัย
เราก็ ต้องลุกขึ้นก่อนผู้ชายอะไร
ทำให้เกิด ตัณหา
เรื่องเยอะ
ตัณหาในที่นี้
แต่ถ้าผู้ชายนะมันก็จะ
ก็คือความเพลิน
ไม่ มีอะไรยาก
ความพอใจ
ไม่เจอนะ
นะครับ
หนึ่งต้องลุกประมาณก่อนประมาณครึ่งชั่วโมง
เพราะเพลิน
ของผู้ชาย
พอใจ ที่จะมานอนเต็นท์
หน้าที่ของผู้หญิงนะแต่ถ้าเกิดพอลุกทีหลังถ้าหากว่า
กางเต็นท์เอง
มีแฟนใครมีแฟนได้แต่ลุกทีหลังผู้ชาย
สัมผัสบรรยากาศ อันบริสุทธิ์
อย่าเอามาเลย
ของธรรมชาติ
เพราะถือว่าไม่ใช่แล้วเพราะเธอจะเป็นคนขี้เกียจแล้ว
มีทั้งต้นไม้ป่าเขา ลานกลางเต็นท์ ดูสะอาดสะอ้านนะครับ เงียบสงบ
ตื่นก่อนนอนทีหลังคือผู้หญิง
อากาศสบายสบาย นะครับ ฝนไม่ตก
ใช่ตื่นก่อนนอนทีหลัง
แดดไม่ออกนะครับ
จะมานอนตื่นสายมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะคนละหน้าที่กัน
เพราะ มีเมฆปกคลุมอยู่ ตัณหาก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดอุปทาน
หนูไม่ทำหน้าที่ของหนู แต่หนูตื่นพร้อมคุณพี่เนี่ย
ก็คือการยึดมั่น
หนูลุกพร้อมคุณพี่นกผินนะเพราะหนูจะทำ
ความเพลินความพอใจในการมากางเต็นท์
พอคุณพี่เสร็จแล้วหนูยังไม่เสร็จแล้วคุณพี่ก็ปิดไฟรอ
ได้ทั้ง
เนี่ยไม่ใช่หน้าที่ที่หนู
ภูมิอากาศ
ไม่ใช่หน้าที่หนู
ภูมิศาสตร์ บรรยากาศ
นะ
ความสดชื่น
ใช่
ของธรรมชาติ
ไม่นอนหนูนอนเล่นของพี่หนูดู
และ
ว่างานทำไมมันเร็ว
ปราศจากผู้คน ก็มีผู้คนที่มาร่วมกางเต็นท์
ถ้ายิ่งที่บ้านยิ่งไม่ได้
ในลานกางเต็นท์บริเวณนี้ แต่ก็กระจัดกระจายกันอยู่ประมาณ 7 คนนะครับ มอเตอร์ไซค์ 4 คันนะครับ รถยนต์ 1 คัน
คือถ้าผู้หญิงนอนตื่นทีหลังผู้ชายนะคือคุณนายแหละ
อันนี้ก็คือ ยึดมั่น
คือคุณนาย
ในการที่จะ เพลิน พอใจในการไปกางเต็นท์
อืม
โดยมีตัณหาเป็นเครื่องผูก
หนูยังตื่นก่อนกับคนในหมู่บ้าน
นะครับ ระหว่างขันธ์ห้า กับสิ่งหนึ่ง ตอนนี้เป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับ สิ่งหนึ่งผู้ เห็นชอบ ผู้รู้ชอบ ผู้สังเกตชอบ นะครับ
แต่ถ้าพูดถึงว่า
ก็ดูแลขันธ์ห้าตามอริยสัจสี่
แม่จะไปทำนะเออ
อย่างมีวิชาเจโตวิมุตติ
ทำได้
ปัญญาวิมุตติ
ถ้าเป็นอย่างเนี้ยก็คือไม่ได้ หนูมันเป็นคนโบราณนะไม่ใช่
นะครับ อุปทาน
ไม่ใช่ว่า
ก็เป็นปัจจัย
นะ คือนิสัยผู้หญิงมันไม่ใช่อย่างนั้น
ทำให้เกิดภพนะครับ ภพในที่นี้ก็คือภพโลกและชาติมนุษย์
และหน้าที่แม่บ้านไม่ทำกับข้าวก็ไม่ใช่หน้าที่ของผู้ชาย
ปัจจุบัน นะครับ ภพก็เป็นปัจจัย
นอกจากผู้ชายจะทำให้เคยตัวเขาก็จะไม่ทำ
ทำให้เกิดชาติ ก็คือชาติมนุษย์ปัจจุบันนั่นเอง แต่ก็
เป็นความผิดของผู้ชาย
สิ่งหนึ่ง
จริงๆแล้วเธอจะต้อง
ดูแลขันธ์ห้าตามอริยสัจสี่ นะครับ อย่างมีวิชาเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ รอการทำกาละตามอายุ
หนูไม่รู้
นะครับ เมื่อกาละมาถึง สิ่งหนึ่งก็คืนกับ อสังขตะ หรือ อมตะธรรม อย่างถาวรนะครับ อันนี้คือลีลาธรรมของเช้าวันที่
ถึงได้บอกกับคุณพี่
24 กรกฎา
หนูจะเป็นอย่างนี้
คม 66 นะครับ
ตลอด